ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เช้าวันที่ 21 ตุลา 2567 นะครับพ้อกันที่ตลาดบ้านเหล่านางาม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศควายหลายๆตาเช้าๆคนก็เข้ามาซื้อหลาย คนก็ควายมาขายหลายคือกันนายฮ้อยก็ได้ แม่ควายงามๆก็เข้ามาครับช่วงนี้ แม่ควายงามๆก็เข้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเด้อ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งควายแม่ ผสมนะครับ สูงเท่าไหร่ครับควายแค่ผมครับ
ขายว่าตัวละ3,000กันว่า
3,000เอาไปโลดถ้าหางมันน่ะลกเอาอยากได้เส้นใด บ่ครับ 30,000ครับคู่นั้นว่า 30,000 แม่ใหญ่ๆสูง147สูง147ควายลูกใดเสียน้อย ลูกตัวที่สี่ติดแม่ติ ลูกตัวที่สี่ติดแม่แม่ วัดแล้วได้147บวกลบนะ147บวกลบนะครับ หางบ่ขาวนะ กล้วยขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยหนึงแต่ว่าโครงสร้างใหญ่ดีอ้างดี นะโครงสร้างใหญ่ดีอ้างดี นะครับ กล้วยตะกี้ราคาเป็น 4-5 แสนหมดแล้วครับ ลูกผู้ติดแม่แม่ยังบ่ผสมนะครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย แม่ลูกเปิดราคาไป 55,000โครงสร้างใหญ่ดีครับเอาไปพัฒนาใส่พ่อดีๆควายขาดน้ำเลี้ยงครับเนี่ย 55,000พะนะเพิ่นว่า เบิ่งหน้าเขา หน้าเขามาไทยแล้ว ถุงเท่าก็มี แล้วแต่ว่าลูกออกเป็นไทยแล้วครับลูกเพิ่น นะครับ 55,000 บาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 065 102 7321เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคากับเจ้าของควายเพิ่นลองเบิ่งเอาโชคๆก็มานะครับเด้อเปิดหัว ควายใหญ่ๆงามๆครับกำลังเข้ามาตลาดช่วงนี้ 55,000 บาทขนาดเราอะ เม็ดไทย ตัวแม่ทั้งสองสิครับนี่ โอ้ตัวนี้ผู้ตัวเถิกน้อยนี่จักบาทนะครับก็22ตัวนี้ 22,000นะตัวผู้น้อยนี่ 22,000อายุปีกว่าตัวแม่นี่เด้ครับ ตัวแม่ท้องไปไอ้
ตัวแม่น่ะก็ทับแล้ว
ทับแล้วมันบ่ครับสูง130บวกที่เรา32 33พุ่น ทับแล้วนะครับ ทับแล้วขนาดเพราะว่า เขาหางช่วงท้ายดีนะครับเสี่ยปุ้ยกำลังเร่งอยู่ เสี่ยปุ้ยกำลังเร่งพุ่นมีแต่นายห้อยใหญ่เลยครับนี่ นายห้อยใหญ่เพราะว่าเพราะมันวัยรุ่นแล้วเลยนายห้อยใหญ่ เปิดราคาเท่าไหร่แม่สาวนี่ครับ
35ครับ
35เนาะตัวผู้น้อย20กว่า
ผู้น้อย22ครับ
22นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
082ครับ
082
795
795
5392
5392เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับ คนมาซื้อควายครับตลาดเป็นตะไนครับมื้อนี้ เอาแม่เผือกเท่าไหร่ครับแม่เผือกนี่ เอาจุงมาพี่มาแม่สาวน้อยเห็นบ่ สูงเท่าไหร่130เท่าไหร่
ผมมาเท่าไหร่ครับเต้
130บวกลบอยู่ดอกครับฟันน้ำนมยนบ่ครับ ฟันน้ำนมอยู่ เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับ
93ครับ
23,000 บาท 23,000 บาทเท่านั้นแม่สาวพร้อมผสมนะครับ 23,000 บาทได้มาตัวเดียววะ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
94
094
364
364
5904
5904เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ เอาพอมา แม่เขาเลี้ยเนี่ยครับเขางามโอ้ส่งเขาคาราบาว ท้องบ่ครับนี่
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนสูงเท่าไหร่เนาะ135บวก
39
139สูง139ท้อง4 เดือนแล้วเรารับประกันท้องเนาะครับเนาะ
ประกันความ
รับประกันท้องท้องพ่อใดเนาะครับ
ท้องดีครับ
ท้องดีใบหลอดเอกสารมีการผสม
ก้มโตครับ
โค้มโตเจ้าท้องดี
ครับ
สูง139กล้วยลูก3ในท้องสิครับ
แม่นครับ
กล้วยลูก3เข้าท้องทับท้องดีเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับ
35,000ครับ
35,000 บาท 35,000 บาทขนาดเราเปิดราคาไปโอ้แต่ว่าเขาส่งเขาเพิ่นงามครับทับเจ้าท้องดีไว้4 เดือนแล้วเรารับประกันท้องให้ รับประกันท้องให้ นะ ตรวจท้องยังรับประกันท้องสีซื้อสีขายกัน โค้งเขาเพิ่นออกคาราบาวงามงาม เสียท้องกำลัง
ผมว่างาม
โค้งเขางามครับท้องเจ้าท้องดี4 เดือนแล้วเปิดราคาไว้
35,000
35,000 35,000บ่ครับ
ก็อะไรครับ
ต่อได้เนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะ
097
097
252
252
0197
0197เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเนาะเอาโชคๆกันมานครับ สาวน้อยแม่สาวน้อยโอ้3 ตัวเลยตัวนี้ แม่มืด แม่มืดทั้ง3 ตัว เอาแม่สาวน้อยตัวนี้ก้อนนี่
แม่ 9,500ครับ
9,500 9,500 บาทนะแม่สาวน้อย 9,500 บาทนะครับ แล้วตัวใหญ่นี่ได้ครับนี่
3,500
ตัวใหญ่ 13,500 ตัวใหญ่นี่ 13,500 นะ 13,500 13,500 ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้11ตัวนี้ห้อง11พะนะเราว่า มีแต่แม่สาวน้อย11ต่อรองได้หมดทุกตัว ต่อรองหมดทุกได้หมดทุกตัวนะครับ สนใจตัวใดโทรมาสอบถามต่อรองราคาเราเบิ่งนะครับตัวนี้ 9,500 ตัวใหญ่นี่
13,500
13,500 ตัวนั้น
11
11นะครับมีแต่ตัวแม่หมดนะครับ
ตัวเบี้ย
ตัวแม่หมดครับตัวแม่หมดนะครับกล้วยชุบนี้ตัวแม่หมดเลย ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088
5111
5111
225ครับ
225เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับโทรหาเจ้าของเพิ่นเด้อ เดียวสิเสียแพทย์
แม่นเบิดแล้วครับเนี่ย
นี่เอาแม่นี่ก้อนเนี่ยแม่นี่สูงเท่าไหร่นี่
แม่น137บวก
137บวกลบอยู่นะครับ137บวกลบอยู่ครับ 137บวกลบอยู่ท้องเราไปครับนี่
ท้องสิคลอดวันที่24 ธันวานี่ครับ
ท้องสิคลอดวันที่24ธันวาลูกใดในท้องลูกสอง
เก้าเจริญครับ
ทับเก้าเจริญลูกตัวสองในท้องเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวสองในท้องทับเก้าเจริญไว้แล้ว สูง137บวกลบอยู่ดอกเราว่า ทับเก้าเจริญไว้แล้วแม่นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้39ครับ
แม่นี่เปิดราคาไป39,000 บาท 39,000 บาทนะครับ39,000 บาทแม่
เดือนธันวา
ครับแม่นี่เด้บัดนี่ แม่นี่กับแม่สาวติ
แม่นั่นแม่สาวครับ
แม่สาว ยังบ่ทันได้ผสมครับแม่สาวสูง130หัว36 37อยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
36 37อยู่ครับแม่สาวเพื่อน ยังบ่ทันได้ผสม เฮืออาจสิร้อยผสมแล้วก็บ่รู้ นะครับ
บ่ทันได้ผสมครับ
บ่ทันได้ผสมแม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้29ครับ
แม่นี่เปิดไว้29,000 บาท แม่นี่เปิดไว้29,000 บาท 29,000 บาทนะครับใส่ตัวไหนอีกแม่ลูกที
นั่นครับแม่ลูกนั่น
แม่ลูกลูกผู้
ลูกปูครับ
แม่นี่ที่ลูกเพิ่นน่ะ
ครับลูก 8,500
แม่ ลูก8,500แม่เด้
แม่28ครับ
แม่เศร้าแปดแม่บ่ทันได้ท้องมันบ่
พอครับ
แม่บ่ทันได้ท้องนะครับ
ครับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจ
แทบทับแล้วว่าท่านได้ตรวจครับเอาขอเบอร์โทรไว้นะ
094
094
515
515
5296ครับ
5296เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอาโชว์ขึ้นมานะครับเด้อ
ครับ ส่งฟรี100 โล
ครับผม ไฟเขามาหลายครับมื้อ ไฟเขามาหลาย ไฟหลายครับ แม่สาวน้อย โอ้ตัวผู้น้อย เดี๋ยวหาเบิ่ง ส่วนมากเขาเจ้าก็ขีดสีตีเบอร์มาแล้วล่ะครับนี่ ขีดสีตีเบอร์มาแล้ว แม่ลูกเจ้าที่สอทอ แม่ลูกผู้
แม่ลูกโค
แม่ลูกตัวผู้แม่135บวกอยู่เด้เนาะ แม่135บวกอยู่ลูกตัวผู้ติดนะ ลูกตัวผู้ติด35บวกบวกน้อยบวกหลายยังไปวัด กับเล่ารายละเอียดเอาลูกได้ติดแม่นอนนี่
ลูกสามนี่แหละครับ
ลูกสามลูกสี่เขาท้องเนาะแม่ท้องอยู่ไหมครับ
ยังครับ
แม่ยังบ่ทันได้ท้องนะครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าใดเนาะครับ
เปิดไว้25ครับ
แม่ลูกเปิดราคาไป25,000โอ้เราไปได้เจ้าของถือเมื่อหรอกสอทอ25,000 บาทนะพูด
ลูกกล้วยปั้ม
เป็นต่อยังครับ25,000 บาทนะครับแม่ลูก เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
081ครับ
081
047
047
6083
6083เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคามึงนะครับ มาครับมาแม่สาวน้อยดีครับนี่ แม่สาวน้อยโอ้ยลูกพ่อใดล่ะครับนี่
พ่อเก่าจ้ะ
ลูกเก้าเจริญครับแม่สาวน้อยโอ้โทษเด้อพ่อ แม่สาวน้อยลูกเก้าเจริญนะครับอู้ฟูพีดีดีพูดล่ะเขาหางช่วงท้าย ชิ่งตนโตเพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ลูกสาวเก่าเจริญใบหลอดเอกสารจังให้เพิ่นเบิ่งเอาเด้อ ครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับน้อง
23 23
23 23,000 บาทได้ไหมตัวครับนี่
เดี๋ยวผ่านไปที่ขบวนรถเข้ามานะครับขอความกรุณานะครับเวลาจอดนะครับขอความกรุณาบนที่ดี
ใส่นี่ที่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ ก็แม่ ตัวนี้ลูกสร้างอุดรแม่สาวน้อยคือกัน
นะครับรถมันมีมันก็ไหลครับที่ของกันจะออกจากลำบากนะครับนะ
แม่สาวน้อยคือกันนะครับ สูง 420กว่าอยู่หรอกครับ
รถยนต์เนี่ยก็มาจอด
ลูกสร้างอุดรนะครับเราว่าลูกสร้างอุดรตัวนี้
ออกได้ก็ ดูแลบนที่ดี
นะครับ แม่นี่เปิดเท่าไหร่นะครับนี่
21ไง
แม่นี่เปิดราคาไป 20,000 บาท
ไม่ต้องใหญ่ว่าทองออกนะครับอีกสักครู่นะครับอีก
นะครับ 20,000 บาทนะครับ
ที่หัวหน้าองค์กรจังหวัดวมา
20,000 บาทขนาดเราว่า
ขอให้เชิญกันดูนะครับเพราะว่าหัวหน้า
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
5
เป็นผู้เป็นนะครับมา
065
337
337
2743
ได้
2743เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง
คือว่าเดี๋ยวมีเวลาที่เดินทาง
นะครับเอาสุขโชคคนหมานนะ
คร
ไป
ครับเออั
บ
นม เอามาเบิ่งคุ้ยเตี้ยคุ้ยแค่ครับ อันนี้ตัวผู้ครับนี่สูง88เส้นนะครับ เจ้าหมูเด้งนะครับ สูง88เส้นนะครับ อายุปีกว่าแล้วครับ อายุปีกว่าแล้ว เปิดราคาไว้12,000ครับหมูเด้งตัวผู้นะครับตัวผู้ครับอันนี้ตัวเมียครับ น้องการ์ตูน น้องการ์ตูนนี่95เส้นบวกลบนะครับ95เส้นบวกลบอายุกับปีกว่าเราละนะครับ เปิดราคาไป15,000นะครับเปิดราคาไป15,000 บาท 15,000 บาทตัวผู้นี่13,000ตัวแม่15,000ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคา0897151744โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้ นะครับควายเตี้ยควายแคะนะครับ สูงตัวนี้95เส้นบวกลบตัวผู้88เส้นบวกลบนะครับ สนใจก็โทร0897151744นะครับ โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้100 กิโลเมตรส่งฟรีที่เก่า นะครับโทรมาได้ครับเด้อ ผ่าเบอร์ ผ่าโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องต่อรองกันได้นะครับ มาเบิ่งควายแม่ลูกครับ ควายแม่ลูกของเพิ่น ครับอันนี้ควายแม่ลูกที่ครับนี่
ครับผม
ควายแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะครับ ลูกตัวผู้ลูกสร้างอุดร ลูกสร้างอุดรใบหลอดครบบ่ครับ
ใบมันเปื่อยครับ
ใบมันเปื่อยอายุเท่าไหร่ครับลูกเพิ่นนี่
8 เดือนครับ
8 เดือนลูกสร้างอุดร8 เดือนนะครับแม่นั่นสิครับแม่เพิ่น ลูกสร้างอุดร 8 เดือน
แม่ทอง 8 เดือนคือกันครับ
แม่ก็ท้อง8 เดือนแล้วลูกสร้างอุดร
ร้อยแก้วครับ
นะครับลูกสร้างอุดร ใบหลอดเพิ่นว่า หาบ่เห็นเพิ่นน่ะเพิ่นว่าหาบ่เห็นลูกสร้างอุดร ควายอายุเท่าไหร่ครับ10
ลูกมันเจ็ด
ครับ
ลูกมัน8 เดือน
ลูกมัน8-9 เดือนนะครับลูกสร้างอุดรลูกนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับถ้าลูกเพิ่น
ลูกนี่เปิดไว้16ครับ
เปิดไป16,000 บาทแม่เพิ่นได้ครับแม่ท้องแล้วนี่
แม่ท้องแล้วเปิดไว้
ทับไผ่แก้วสิ
แม่นครับ
ทับไผ่แก้วแม่เปิดไว้
ค่อยเผือก
ไผ่แก้วกล้วยเปลือกแม่เพิ่นเปิดไว้36,000รับประกันท้องยักเดือน8 เดือนแล้ว
ท้อง8 เดือนครับ
ท้อง8 เดือนแล้วนะครับแม่ลูกนี่ก็ ขายร่วมกับขายขายแยกกับขายเนาะ
แมนครับ
ครับผมเอา
ขายแยกกับขายครับ
ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
065ครับ
065
042
042
7786ครับ
7786เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อแม่ลูกแม่เพิ่นเท่าไหร่ก็
แม่36ครับ
ลูกได้ครับบัดนี้
ลูก16ครับ
ลูก16นะครับเอาโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอามาเบิ่งแม่สาวน้อยครับผม แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย จักบาทครับแม่สาวน้อย 7,500 7,500 บาทแม่สาวน้อยนะครับ เพิ่นแยกแม่แยกลูกมาเป็นเสียกเป็นปอดีแล้วนะครับเป็นเสียกเป็นตัวดีแล้ว 7,500 บาท 7,500 บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะน้องพิมพ์
062
062
147
147
9747
9747เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งนะครับเอาโชคๆกันมาเด้อครับผมครับขี่รถไปมีคนโทรนำเนาะ
แม่นเปิด
ขายทนแล้วเนาะ
ตัวน้ำเปิดไว้36
จากเสียวไปขายก็ไปส่งคนตัวเนาะ
ท้องก็มีอีกตัวหนึงครับ
แม่ลูกแม่ลูกลูกผู้โอ้แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
แม่ครับลูกแม่
โอ้แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ แม่ท้องแล้ว
ท้องแล้วประกันท้อง
ประกันท้องแม่สูง135บวกอยู่เด้เนาะ
33 35
ควายลูกแรกติดแม่ละลูกสองในท้องลูกแรกติดแม่ลูกสองในท้อง
แม่ครับ
นะครับลูกแรกติดแม่ใน
เปิดไว้ 36
เปิดไว้36,000 บาทโอ้ยเนื้อหนังไม่ต้องห่วง เนื้อหนังไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังนี่แม่ก็ทับแล้วรับประกันท้องให้ แม่ลูก36,000 บาท
ตาแต้มแต้มจ้ำ
แต้มแม่ลูก36,000 บาทเนาะ
36,000 บาท
เอาขอฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทรบ่
เอาเบอร์โทรนะเอาเบอร์โทรเปิด
เบอร์เขาบอกเรา
กระเป๋าก่อนเบอร์โทรบัดใครอยู่บ่ได้อยู่น้ำเมียเบอร์โทร
เปิดกระเป๋ากัน อ๋อ เบอร์โทรเมียถือนี่ไหม
นี่เบอร์โทรเมียถือ เบอร์โทรเราก่อน
095
095
228
228
1579
1579นะครับห้อยพ้นโทรศัพท์เมียถือ
ห้อยพ้นครับลุงเมียถือ
บ่ได้เมียถือแล้วมันโทรศัพท์เอาโชคๆมาได้เด้อ
ครับครับโอ้ยขอบคุณมากๆเดี๋ยวหาอยู่
ครับผมครับ ครับ เอาสวัสดีครับได้ยังมา ฮะ แม่กับลูก แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เป็นสูงเท่าใดแล้วครับนี่ แม่สูง110 บ่137 38เด้เนาะ36 37อยู่ดอกครับควายลูกตัวผู้ลูกแรก แม่เพิ่นท้องอยู่ไปครับ แม่เพิ่นอาจสิท้องพะนะเราว่าควายซื้อมาคือกันเขาเจ้ามีพอพันธุ์คุ้มฝูง เอาสูง135บวกลบนี่แหละครับ แม่เพิ่นควายลูกแรกลูกสอง เขาท้องหรือบ่ท่านได้เขาท้องยังบ่แน่ใจคือกันแม่ลูกเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ แม่ลูกเปิดราคาไว้50,000พะนะ แม่ลูกเปิดราคาไว้50,000 บาท แม่ลูกเปิดราคาไว้50,000 บาท ต่อรองได้นะครับแม่มันยังบ่ แน่ชัดว่าทับไปแต่ว่าลูกติดเป็นลูกตัวผู้เจ้าเนื้อเจ้าหนังดีแม่ลูก50,000เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
90
090
33
33
80079
80079เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเด้อ คู่น้อยๆหน่อยของผู้ใดน้อครับนี่ คู่น้อยๆของไผน้อของเจ้าสิ
สูบยา
คู่น้อยของผู้ใดน้อครับนี่ ที่ เอาแม่ลูกสิครับนี่ แม่ลูกครับแม่ลูกครับแม่ลูกลูกผู้ขึ้นลูกแม่ครับ ลูกแม่แม่เพิ่นสูง130 37บวกลบนี่แหละครับ แม่เพิ่นสูง137บวกลบนะครับควายลูก ลูกใดติดแม่ครับนี่ ลูกแรกติดแม่ลูกสองในท้อง ลูกสองในท้อง
ตัวนี้ลูกแรก
ตัวแม่นะครับ ลูก นะแม่ลูกลูกแม่อย่างดีแม่ลูกเปิดราคาไปเท่าใดเนาะครับ แม่ลูกเปิดไป32,500เสียอ้วนให้40,000แล้วพะนะแล้วว่าอันนี้เว้าเล่นกันนะครับ32,500พะนะลูกตัวแม่อย่างดี32,500เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
081
081
048
048
1869
1869พะนะแล้วว่าเปิดราคาไป30,000กว่าบาทแม่ลูกลูกแม่อย่างดีนะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเราเบิ่งนะครับลดได้ดอกครับนายหอยทุกมือนี่กำไรนิดหน่อยเพิ่นก็ขายเอาโชคๆกันหมานนะครับเด้อ ครับผมครับครับ
นี่เจ้าของด้วยครับ
พ่อพัน
มาออกทีวีเจ้า
ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกพญาผมมี
ลูกแก้วลูกเทพประท่านพะนะ
ลูกพญาผมมี
ลูกเทพประท่านนะครับ หนุ่มหน่อยจักเดือนเนาะครับนี่17 เดือนลูกเทพประท่านพะนะโครงสร้างบั้นท้ายเพิ่น บ่ต้องห่วงอย่างหนาครับเทพประท่านท้ายสูงโค้งจงเลย ลูกเทพประท่าน ของเสียบินบรบือติ ครับของเสียบินบรบือนะครับอายุเท่าไหร่กว่า17 เดือนครับ17 เดือนลูกเจ้าฟ้าประท่าน ฟ้าประท่านนะครับ หน้าเขา ต้นโต ชิ่งเป็นบ่ต้องห่วงเปิดราคาไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่ ฮะ47,000 บาท 47,000 บาทต่อรองได้ เพิ่นทับโตมาบ่ครับนี่คือทับหลอด ทับโตมา47,000 บาทลูกฟ้าประท่านพนะเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจขอเบอร์โทรเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
095
095
234
234
3499ครับ
3499เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเปิดไว้40,000เปิดไว้40,000นั่นล่ะเราว่า สนใจโทรมาสอบถามต่อรองราคากับเจ้าของควายเพิ่นลงมือด้วยครับเด้อ ครับนิสัยดีครับนิสัยเชื่องดี เขาหาง ช่วงท้ายบ่ต้องห่วงเครื่องเพชรตรงหางยาวเลยเขานะครับเอาสุขโชคคนหมานครับ ครับ เดี๋ยวเอาแม่สาวแม่สาวสีอ้วน
ครับผมแม่สาวครับ
แม่สาวอายุได้ครับนี่
แม่สาว16 เดือนครับ
16 เดือนส่วนสูง
ครับ136
136ลูกได้ครับบันพ่อ
สร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดร
ครับผม
16 เดือนนะครับ
6 เดือนเนี่ยเอาวันละเป็นเสียกวันใดทั้งดักไหม
ท่านได้เซ็นเพียกเป็นปัว ส่วนสูงเท่าไหร่วะครับแม่นี่
136 เซน
136 เส้นพะนะโอ้ยัง เง่าโค้งสร้างเพิ่นมาแล้ว โค้งสร้างเพิ่นมาแล้วเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่สร้างอุดร
ไว้33,000
33,000 บาท
ครับผม
33,000 บาทเอาแม่นี่ได้ป่ะนี่
อันนี้ลูกสาว เริ่มพันล้าน
อันนี้ลูกสาวเบิ่มพันล้านสูงเท่าไหร่ครับ
สูง137
สูง137อายุได้ครับ
อายุที่เขา17 เดือน
อายุสิเขา17 เดือนเอาราคาครับบัดนี้
ราคา35,000
35,000 บาท มองขายพูดเด้
ครับผมต่อรองได้อีก
อถามไป ต่อรองได้อีกนะ
ครับผม
เสียอ้วนบ่ต้องห่วงข้อมูลเพิ่น
ใต้ตรงไหนข้างขาดีครับ
นำแข้งขาดีเนื้อหนัง
สูง หน้าสวยกำลังสวย
ล่อเจ้าอ้วน ล่อเจ้าอ้วนครับ
ครับขาดน้ำเลี้ยงยังไงครับผม
ครับ แม่นี่เท่าไหร่ก็
35,000
สาย
สายเพิ่ม
เบิ่มลูกสร้างอุดร
ครับผม
สร้างอุดรเท่าไหร่ครับ
ตั้งอุดร33ครับ
33 33,000เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
086
086
983
983
6548
6548เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่ง
ครับผม โทรได้ต่อรองได้ครับ
เอาโชคๆกันมานะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ แม่ลูกแม่เดียวถึงคือแม่ลูกเนาะ อันนี้แม่เดียว ท้องไปครับนี่ ได้มากครับ
อันข่อยได้งัวมา เว้ยมื้ออื่นข่อยก็เอาเขา
เตี้ย เพื่อมือกันเยอะเดียวเขาอันนี้เจ้าของมันไม่ใส่บุครับ ของมันไม่ใส่บุเอามาเบิ่งกล้วย เตี้ยกล้วยแคะเพิ่นลองเบิ่งทางนี้ นะครับ มาเบิ่งกล้วยเตี้ยกล้วยแคะ กล้วยเตี้ยกล้วยแคะ เอากันโอ้ดอนกับดำนี่ สูงเท่าไหร่ครับแม่ดำนี่
โอ้ย จากที่ไอ้บ่อยวัดบ่ฮอดเม็ดดอกครับ
ครับตัวแม่ทั้งคู่ตัวดอนกับแม่
แม่นแม่นครับ
ครับ กล้วยเตี้ยกล้วยแคะของเสียเปียดเรานะครับ แม่คู่แม่ครับ ดำ กับดอนคู่กัน เป็นกล้วยเตี้ยกล้วยแคะนะเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับคู่นี้
65,000ครับ
65,000 บาท65,000 บาทนะครับคู่นี้เราเปิดราคาไว้ ต่อรองเราครับผู้ใดได้เบอร์โทรเรา ต่อรองเราเอาขอเบอร์โทรนะครับ
091
091
360
360
3477ครับ
3477ผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งนะกล้วยเตี้ยกล้วยแคะเอาไปพัฒนาเป็นกล้วยเตี้ยเตี้ยลงน้ำมือเตี้ยลงไปอีกครับ น้ำมือเตี้ยลงไปอีกควายอ๋อควายหลายครับมือนี้คนก็หลาย มีแต่ควายงามๆราคาพ่อฟังนะครับ ราคาพ่อฟัง
มาถึงแล้วเนาะ
เอาแม่นี่ท้องไปครับนี่ ผสมไว้แล้ว สูงเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ สูง 141 แม่เดียวติ ใส่แม่ลูกนี่ติ นี่ลูกเพิ่นน่ะ ลูกพ่อใดนี่ ลูกเพชรลำโขง ครับ ควายลูกแรกเนาะ ลูกสองเข้าท้อง ลูกแรก ลูกสองทับโตไว้แล้วนะครับ แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับ แม่ลูกเปิดละ 55,000 แม่ลูกเปิดละ 55,000 แม่สาวน้อยนี่เด้อครับบัด
นี่
ควายแคน้อยสูงเท่าไหร่ครับนี่ 95 เซน เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ 19,000 บาทนะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 095
308
308
9952
9952 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับ นะครับ มื้อนี้ตลาดเหล่านางามก็ควายล้นตลาดคือกันครับ ควายหลายครับมื้อนี้ ควายงามก็เข้ามา ควายบ่งามก็เข้ามา ควายเตี้ย ควายแคระเข้ามานะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังแล้วรายละเอียดก็ถามเจ้าของควายนะครับเด้อ เพราะว่าช่องฟาร์มมงคลชัยก็นำเสนอไปซื่อว่ามีควายแบบนี้แบบนั้น ส่วนสูงเท่านั้นเท่านี้ยังบ่ละเอียด ได้เบอร์โทรต้องโทรถามเจ้าของควายนะครับ เพราะว่าช่องฟาร์มมงคลชัยนี่บ่มีส่วนใดส่วนเสียกับเจ้าของควายนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องถามเจ้าของควายเพิ่นเอา ว่าราคาเท่าใด ส่วนสูงเท่าใด ท้องบ่ ตำหนิติโคนมีหยัง ถามรายละเอียดดีๆ ก่อนสิมัดจำสิซื้อสิขายกัน จั่งสิบ่ได้มีปัญหาทีหลัง เพราะว่าเงินทองมันก็หายากซุมื้อ บ่อนได้เงินฟรีก็มาซื้อเอาเลยนะครับ เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับ สิบ่พลาดคลิปดีๆ ของฟาร์มมงคลชัยนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับ